มาดูสงบปวงเตียบาดปวงเตียโกน นี่ปวงเตียโกนชงายนะ สงบบันมือชนังบันมือชนังบันมือเพง มือเพงนู้หยุดอ้อย อ่าอีกเจ้าหนึ่งครับ นี่ปวงเตียโกนดะ คละกรูดดะระเดง ดะคละกรี บันไดว่าติดเลยอ่าตึกนี้ก็ตึกโด้งบัดน้ำมะพร้าว สด น้ำน้ำมะพร้าวหวานหอมน้ำหอมนะครับผม ที่หอมที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ครับ โยมอดะนี่บาดเมียนตึกเจียตะเด้อมันตึกอ่าประปามันตึกเพอะตะเด้อ อันนี้ตึกโด้งตั้งอ้าบาด สงอเวียกระโอบเวียตึกโด้งนี่โหดล ปวงหังกระนองบาดปวงเตโกน บาดชงายนะ เมื่อเวโลโลยเนาะ โอ้อานาไปจังเยอะละเด้งเนี่ยไปเบกเนาะ อามุยเวีย จังเยอะเฮ้ย เจอตันบากหมอเวียไอ้ เวียเฮิร์มาปรโอ้ยกัดสลาบติด งานจะได้บาดไงเลย ระวังมากินด้วยกันครับผม ประมาณอ่า มุยเพลงเมียนมันมันมันอันนี้ ห้าสิบห้ายี่สิบห้าสามสิบสามสิบสามสิบลูกบ่ ก็เป็นยี่สิบกว่าลูกครับผมหักเจงพอง โอเคครับอร่อยวันนี้ครับ